สวัสดีจ้า วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด เอ๊ะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณพ่อทำอะไรอยู่นะ พ่อตัดผม
เราจะไปไหมมา
ไปไหน
ไปที่มาตัด กันให้แม่
อ๋อ เดี๋ยวเอามาให้ รอแป๊บ ไม่โกนใช่ป่ะ รอสัก
อืมอืมอืม
ครู่ค่ะ คุณพ่อสุดหล่อของเรากำลังตัดแต่งทรงผมนะคะ อืม หล่อหล่อหล่อ <laughs> พ่อเล็มผม เอ้า หล่อมากเลย คุณพ่อ <laughs> คุณพ่อสุดหล่อของลูกๆ ตัดผมเองจ้า ใช้กระจกส่องหลังเอา โอ้ เก่งมากๆ คุณพ่อเรา <laughs>